ดอกไม้สวย ต้นองุ่นก็มี แต่ต้นไม้ทำงานเยอะ ต่างคนต่างเขาก็ไปทำงานแล้ว ลูกเขยก็ไปทำงานแล้ว เข้ามาดูในบ้านเขา ยายชาวิดีโอลิส
No.
อือฮึอันนี้ห้องซักผ้าของเขา เก็บของ อันนี้ห้องนอนลูกสาว ของเล่นเต็ม ห้องเก็บของ อันนี้ห้องน้ำ อืม ห้องครัวเขาใหญ่มาก ห้องครัวห้องกินข้าวห้องเดียวกัน เขาก็ได้สมใจอยากของเขาอยู่ เขาได้แฟนลูกหนึ่ง แต่ลูกเขาดื้อมาก อืม พอเห็นแขกมาออกฤทธิ์มากๆเลย แต่บ้านหลังนี้เขามาซื้อพร้อมกัน นี่ห้องโต๊ะกินข้าวของเขา อืม ดูค่ะพี่น้อง ห้องครัวเขาใหญ่มาก เขาเป็นห้องครัวผู้ดี จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย ลูกสาววาดรูปดอกบัว สวยมาก อันนี้จะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ก็เลยขอถ่ายวิดีโอสักหน่อยดูรัก แต่เขาชอบ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ